ผมวันนี้เราก็จะมาเล่น โหมดแรงโน้มถ่วงกับเกมวอล์กแทงนะ คือได้ลองไปเล่นดูแล้วสนุกมาก มีแต่รถถังโหดๆแต่มันก็สนุกนะ ฟาร์มเวล ได้ไวมาก เงินก็ได้ โอ้เราอยู่ห้องเกียร์หกแล้วคือ มีสองตัวนี้ผมรู้สึกลางไม่ดีเลยว่ะ คือสองตัวนั้นอะคือไอซูร้อยกับไอซูร้อยนี่คือมันเป็นพี่น้องกัน ที่ผมจะบอกอะไรให้นะ ผมเกลียดไอ้สองตัวนั่นมาก ที่ถามว่าทำไมผมเกลียดมันเหรอ ไม่ใช่อะไรหรอกคนคือปืนมันไม่โคตรเหี้ยเลยปืนมันโคตรเหี้ยเลยขออภัยสำหรับคำหยาบ ใครเคยได้ยินคำหยาบแล้วก็ขออภัยด้วยนะที่เขาบอกว่า คนกดอย่างนี้ วู้แล้วกันกดได้ดีซะด้วยสิ ต่อไปแล้วก็ เราก็รอดาว ดาวแล้วทีนี้เราจะอยู่ขึ้นหลังคา มา เราจะ อุ้ยมาถึงก็เจอเลยเหรอล่อเลยเหรอ เจอปืนเลย สวนนี่ก็แมว แมวนรกมาเสิร์ฟครับ แมวมาเสิร์ฟแล้วครับคนดู นั่นมันเป็นเป้าหมายของไอ้พวกแก๊งเวนนั่น โอ้ยพวกเวนนั่นมันขึ้นไปได้ ได้ตกลงมาดิ ตกลงมาดินี่เอาไปหนึ่งนัดเอาไปหนึ่งนัดแล้วค่อยแจกอีกหนึ่ง ค่อยแจกอีกหนึ่งมาดิมาดิมาดิ อาจี้ ไม่กล้าดิ ไม่กล้าดิมุมยิงไม่ได้ฮ่ามันยิงไม่ได้ครับทุกคน ไม่ได้ไม่ ไม่ได้นะ ฮ่า เราจะไปเก็บมันกัน เก็บ เอ็น พี โอ มาเร็ว เงี้ยว เงี้ยว เงี้ยวมาเสิร์ฟเร็ว เงี้ยวเงี้ยวเงี้ยว โอ้โหแล้วดูมันยิง เว้ย คือประเด็นก็คือเราต้องจัดการไอ้ตัวกวนนี่ก่อน ที่กวนจริง เอาไว้ดีลูกเพ่นี่ผมกระโดดลงมาเลยกระโดด นี่คนที่เจอท่าไม่ตายนี่มัน กระเดิดเหินเวหา โอ้โหทุกคนดูเหมือนว่าเราจะมาเจอปัญหาแล้ว รถแม่งติดคำว่า เชียร์ นี่ เออวิธีนี้ได้ผล ได้ผลแต่ไม่ได้ผลกับเฮลแคท ใครก็ได้ช่วยกูด้วย ช่วยผมด้วยครับพี่ผมโดน จูร้อยกว่านางแกใช่ไหม เออตาย คิดเอ้ยอ้าวเงี้ยว เงี้ยวโอ้ยปืนที่กูเกียเลย โอ้มันคือเหี้ยอะไรวะปืนพลังนรกของสหภาพโซเวียต กูอยากจะแดกกัญชาจริงกูอยากจะแดกกัญชาแต่ที่นี่มันไม่มีกัญชาขอยอมทำไม น้ำทอมน้ำน้ำทอมน้ำน้ำทอม <laughs> ขอสอยน้ำท่อมก่อนนะเดี๋ยวผมไปหาน้ำท่อมมากิน <laughs> พี่แกพี่แกตกกลางอากาศเลย <laughs> พี่แกบอกอ๋อ นี่มันอะไรวะเนี่ยนี่มันใช้ปืนดีเซลหรือว่า อะไรครับเนี่ยปืนมันโคตรมันเลยปืนเฮลแคทมันทุกคันนั่นเลยปืนเฮลแคทนี่คือมัน คนละก็โหด โหดด้วยนะ เบสร้อยนั่นคือมันพยายาม โอ้ยไอ้ยี่แตกเลยโอ้ ดูมันบินเลย คือมันบินไปไกลมากอ่ะดูดิคือบินไปไกลมากอ่ะ โคตรบินไกลอ่ะแล้วคือมาดู สัวเรา วัดดวงกัน สองพี่น้อง คือ มันจัดอยู่ในตระกูลเดียวกันนะนะ ความที่ว่าคือสองน่าจะ ต้องแต่นี่จะโอ้ ขี้แตกไปคันหนึ่งขี้แตกไปคันหนึ่ง <laughs> คือแบบนี้เป็นแบบที่สนุกมากเลย สนุกจัดจัด สนุกมากอ่ะคือใครเล่นวอลแทงอย่าพลาดนะแบบนี้ ต้องจัดแล้วแบบนี้ไม่จัดไม่ได้ต้องจัดครับทุกคนแบบนี้ บอกเลยต้องจัด ต้องจัดเลย บอกเลยแบบนี้สนุกมัน มันแล้วทีนี้ โอ้คนเด็กวันเนี่ย คนเด็กวันวันพ่อดังตุ้มเลย พ่อคนลั่นนะทุกคน พ่อคนลั่นเลยเด็กแว้นเยอะหยอก พี่กู เดี๋ยวนึกว่าเด็กแว้นที่ไหนละพี่กูออกไปแว้นรถเออดีเหมือนกัน เปลี่ยนกันแม่งได้พาโควิดมาหาครอบครัวกูไม่อยาก กูไม่อยากจะศึกษา เลย นี่วันที่หนึ่ง นี่มัน ราชินีเอลซ่าที่เธอเอลซ่ามันจะชอบ ราชินีวาริโอ โอ้โห มีไหมซ่อมกลางอากาศ ซ่อมรถถังกลางอากาศที่แกบอก เออมันก็มีนั่นแหละไอเวนไม่เคยรู้จักจดจำ ดูทีวีเจ้าเจ้าอยู่มาเช้าอุ้ยหน้าจอมันสะบัดว่ะ เป้าเมามันสะบัด หน้าจอการยิงเรามันสะบัด อือ อุ้ยอุ้ยยิงตะเมายิงตะเมายิงตะเมายิงยิงตะเมายิงผมตะเมายิงผมว้าว ก็ ไอ้ คือมันโผล่มาจากไหนนั่นแหละคือประเด็นคือมึงพากูมาลงตรงนี้ทำเหี้ยอะไรวะเออขออภัยครับผมสำหรับคำหยาบ ที่ผมพูดเสียจริง เอ้ยอะไรวะ เฮ้ยทุกคนเพื่อนผมมันติดอยู่ในนี้ คือดู เพื่อนผมมันทำบั๊กครับผมโอ้โหบั๊กครับ เนี่ยมันคือเพื่อนเพื่อนเรามันเข้าไปอยู่ในนั้นได้ไงนั่นแหละประเด็น แตก แบบที่โคตรสนุกแล้วทีนี้ก็โคตรวุ่นวายเลย เอาคือเพื่อนเราเอาออกมาได้แล้วเอาแต่กี้มันติดเตาเมาอ่ะ เฮ้ยแล้วแล้วเปี้ยงเปี้ยงเลย เปี้ยง โอ้โหพี่แกไม่เพียงเออเพียงสักทีเออ เตาเมา ไอ้เตาเมานั่นน่ะ เอาแล้วลูกเว้ยโดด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 ลูกเว้ยโดดอู้ พี่แกไม่โดดพี่แกไม่โดดว่ะ พี่แกไม่โดดครับพ่อ เออ ดู เจอสีพิเศษในสองวัน ก็ของแจกที่ถือว่าดีนะสงกรานต์นะ เดี๋ยวนี้แค่แค่นี่มันขึ้นแล้วอ่ะ อันละสามหมื่นไอ้สัส ไอ้นี่กับไอ้นี่มันยังถูกกว่าอีกที่มือได้ ผมจะบ้าตายแล้วทุกคน ดูมันดิ ไอ้ จะบ้าตายกับมันจริงๆ คือเราจะห้า พันแล้วอ่ะคือ ถ้าหมดนี้ยังอยู่ คือผมจะตื่นมาเล่นทุกวันเลยใครอยากให้ผมเล่นวันนี้ฝากกดไลค์และกดแชร์แล้วก็อย่าลืมกดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะ ไปไปไป let's go let's go let's go เออก็จะ พูดให้มาตลกกับ เฮ้ยขับดีหน่อยดีพวกลูกแคนไร้สมองเลย มากับพวกลูกแคนปัญญาอ่อนนะ มันโคตรปัญญาอ่อนเลยทุกคน แคนผม แต่ละคนโคตรปัญญาอ่อน แม่งยิงรถถังยังไม่เป็นเลย ยังต้องให้สอนอีกนานเลยว้าวไอ้ตาเมาตาเมาจะตายแล้วนะ เมาจะตาย มีคนเดียวที่พอจะรู้เรื่องนั่นก็คือไอ้เฟรม คือไอ้เฟรมเออสวยไอ้เฟรม ไอ้เฟรมสวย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 เลยน้องชาย ไอ้เฟรมนี่ดูพี่ดูพี่ไอ้น้องชาย ไอ้เฟรมดี ไอ้ครับเควีสองก็สอยไม่ร่วงดี สอยผมไม่เรื่องดีว้าว ไอ้เหี้ยเหี้ย สุดยอดโอ้โห ขี้แตกกันเลย เพื่อว่าจะคนผลักผมไม่มาชนกันเว้ย ชนกันเว้ยเร็ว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 ไขหกสี่ไขหกสี่โคตรจวดเลยว่ะทีดีโคตรเร็วเลยอ่ะคุณ เฮ้ยเร็วเวอร์ โอ้โห พี่แกโผล่มาเป็นบอยแบนด์เลย สไลด์มาอย่างกับบอยแบนด์เลยลูกพี่ เย็ดแย่มีเดฟว่ะ เย็ดแย่มีเดฟว่ะเย็ดโตอ้าวแต่โดนยิงได้อย่างง่ายดายได้อย่างไง ทำไมสัน สวัสดีครับ อากาศหนาวมากเลยครับทุกคนเออผมก็อยู่กันกาแฟ เออ งัดตังค์ดีกว่า เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนกามิกาเซ่ผมมีอยู่สอง โอ้ต้องทำลายรถถังระดับสูงกว่าแต่กูทำลายน้อง กูทำลายจีเออเสียความรู้สึกเลยต่อไอ้สัตว์กว่าจะได้กามิกาเซ่ที่ไหนได้เกินแน่ของเกลีย ทุกคน ใช้ลมก่อน สำล้อก็วิ่งกันทั่วเลยเนาะ เออ ไปเลย โอเคเดี๋ยวเราจะไปซุ่มจุดปีนเขา ซึ่งบริเวณริมเขานี่คือเฮลพัท ได้เปรียบมากเลยนะคือมันเป็นรถถัง ทีดีสายซุ่ม ซึ่งมันเป็นใครของเรา นักซุ่มโดดมาฮ่าฮ่า ซุ่มโดด ตุกไล่เขียวมั่งเลยแน่เจอตุก ว้าว สตุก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  เจอคนยิงมาว่ะ ตอนนี้เราต้องเก็บสตุกให้ได้ อันนี้ ว่าสตุกมันต้องขึ้นมา ขึ้นก่อนไอ้ตอมอนี่คือ ไอ้ยิงเกือบยิงไอ้ตอมอได้แล้ว ปล่อยให้ตะข่ายพรางตัวเรามันทำงานไป เรียบร้อย ไอ้พวกนี้มันก็กระโดดดึงดึงกระจัง มันโดดดึงดึงอยู่ได้อ่ะ เป็นไรอ่ะ ฮะ จะว่าแต่กูเลยกูก็โดด ไซโยเชปาเท เรเดโก ลิกไซดา ไซดู ไซดู โอ้ไม่ยังกับตาเมา แล้วทีนี้ก็โดดแบบบอยแบนด์ไอ้ยี่ไอ้ยี่ไอ้ยี่โอ้เตียวตัวอาตูตัวไอ้ยี่ โอ้โห ลงได้เย็ดเท่เลย ลงได้เท่มากเลยลูกเท่ ไอ้ตาเมานั่นนะก็ไอ้ตาเมานั่นก็เหมือนจะเล็งใครเล็งผมนะ ไม่รู้ว่าจะเล็ง มองกัน ผมจัดการลูกพี่ดองแม็กก่อนโอ้ แมวกระโดดสูงมาก ถ้าคนดูมาดูแมวแห่งนรกนะ เดี๋ยวแคทอืม โอเค เดี๋ยวยิงให้ตะมอง ตะมองครับเดี๋ยวผม เจอ อู้กันได้กันได้หวัสดีทุกพี่ <laughs> ที่มันยิงผมไม่โดนเว้ย <laughs> อันเตอร์โตเซวิวิตาช ชงงชงโปชงชาชากาแฟ ชงชงชงชีชีชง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 ชีชีชี อาชาอาชาชงชีชงชงอีโตที่ชาชาชง ชีชีลง อังเกโต อิซิโนมาโซดิซิสริส เอซาลินเดอร์ เดอะซาลินเดอร์ อู้เดอะซาลินเดอร์เลยสะบัดตูดไปหนึ่งดอก คลิปนี้เราคลิปที่อัดนานมาก เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าครับผมบ๊ายบาย